สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ เทคนิคการสไลด์โน้ตนะครับ การสไลด์โน้ตนี้ครั้งที่แล้วเรา ได้แนะนำวิธีการเล่น major scale ไปนะครับ ก็คือ ทีนี้เราจะนำ major scale นี้มาใส่เทคนิคสไลด์เพื่อให้การเล่นสเกลนั้นไพเราะขึ้นนะครับ ฟังแล้ว ไม่ดูเป็นแบบฝึกหัดจนเกินไปนะครับตัวอย่างนะครับคือ อันนี้จากตัว F นะครับ สไลด์เข้าหา G จาก เป็น นะครับแล้วก็ตัว A B C ก็มาเป็น จาก B สไลด์เข้าหา C นะครับ แล้วก็จะเป็น อีก octave หนึ่งนะครับ ทีนี้ เราลองนำมาเล่นกับ backing track ดูนะครับ คอร์ด C นะครับ คอร์ด F นะครับ ลองสไลด์ไปกลับด้วยนะครับ นอกจากจะ มีตัว F มาตัว G นะครับ ตัว B มาตัว C ตัวอื่นก็ยังได้นะครับ อย่างเช่นตัว C มา D ครับ เห็นไหมครับ ตัว E มา F นะครับ เรามาฟังเทียบกันดูจากแบบฝึกหัดตอนที่แล้วที่เป็นการไล่สเกลธรรมดานะครับ ใส่สไลด์เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ แค่เพิ่มเทคนิค slide ก็จะทำให้ สเกลธรรมดานะครับ ฟังดูไพเราะมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ลองนำไปฝึกกันดูนะครับ เทคนิคนี้ก็ไม่ยากมากนะครับ แล้วก็ ช่วยสร้างสีสันให้กับสเกลธรรมดาธรรมดาได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ